นอกจากที่เป็นครั้งแรกของไฮบริดแล้วเนี่ยอีกความยากหนึ่งคือเป็นครั้งแรกที่จัดแบบภาพใหญ่ของทั้งคริสตจักร อัลฟาในครั้งนี้ครับก็เป็นครั้งแรกที่เราจัดแบบไฮบริดนะครับคือมีทั้งออนไลน์แล้วก็ onsite แบบพร้อมกันนะครับก็ค่อนข้างจะยากในช่วงแรกนะครับเรื่องอุปกรณ์เรื่องเทคนิคต่างๆนะครับแต่ว่าพอเราเห็นว่ามีคนสนใจจริงๆนะครับแต่เขามาร่วมไม่ได้แบบนี้เขาก็เริ่มจากออนไลน์ก่อนพอออนไลน์เสร็จปุ๊บเขาประทับใจเขาก็เข้ามาสู่ onsite ก็รู้สึกว่าเฮ้ยยังไงก็ต้องทำแล้วมันมีประโยชน์ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็เลยตัดสินใจทำแบบไฮบริด นะครับก็มีทีมงานจากหลายกลุ่มวัยหลายส่วนหลายกลุ่มมาเข้ามาร่วมนะครับก็ต้องมีการปรับจูนกันเล็กน้อยนะครับบางทีเราก็ไม่เคยการเขาเรียกว่าไม่เคยใช้รูปแบบนี้ในการประกาศนะครับบางทีเราต้องมาปรับตัวว่าเฮ้ยอัลฟาคือการรับฟังนะครับมาฟังแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็อาจจะมีอุปสรรคในช่วงแรกนะครับแต่พอผ่านไปครั้งที่3ครั้งที่4เรื่อยๆเนี่ยทุกคนก็ปรับตัวได้ดีแล้วก็เรียนรู้วิธีการแบบอัลฟาไปด้วยกัน
ในแง่ของการรับใช้เป็นทีมงานรู้สึกว่าได้พัฒนาทักษะ ของตัวเองทั้งในเรื่องของอารมณ์เพราะว่าเหมือนเราจะต้องเหมือนเจอคนหลากหลายแล้วก็ในกลุ่มเนี่ยก็จะฝึกเราในเรื่องของการที่เราจะฟัง คือมันไม่มีถูกผิดในวงบทสนทนาในกลุ่มอะค่ะแล้วเราก็ได้รู้จักคนเพิ่มขึ้น
ผมรับใช้ในอัลฟา ผมมีตำแหน่งเป็นฝ่ายสถานที่นะครับดูแลสถานที่ อัลฟาครั้งนี้นะครับก็ เป็นครั้งแรกของผมเนาะที่ได้เข้ามาร่วมกับพี่น้อง ซึ่งผมเห็นชีวิตของพี่น้องทุกคนเป็นพระพรผม ได้รับความชื่นชมยินดี ที่ได้เห็นพี่น้อง ร่วมกันรับใช้ นั่นคือพระพรที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมครับ
พระพรที่ได้รับนะครับมากมายเหลือเกินนะครับในการที่รับใช้ในอัลฟา อย่างแรกคือได้เห็นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในทีมงานนะครับแล้วก็อันที่สองก็คือคนที่เข้ามาเนี่ยพอเขาเริ่มเปิดใจนะครับสุดท้ายมีคนที่รับเชื่อเปิดใจต้อนรับพระเยซูอันนี้เรารู้สึกชื่นใจแล้วก็รู้สึกว่านี่แหละสิ่งที่เราเหนื่อยกันมาที่เราทุ่มเทกันมาเนี่ยเราหายเหนื่อยเลยเมื่อมีคนหนึ่งคนต้อนรับอย่างที่พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อหนึ่งคนเปิดใจรับพระเยซูเนี่ยสวรรค์ก็ชื่นชมยินดีเราก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน
ตัวเองเนี่ยมาด้วยเหมือน3เวอร์ชันตอนเป็นกลุ่มเล็กๆแล้วก็เป็นออนไลน์แล้วก็กลุ่มใหญ่ขึ้นในภาพของโบสถ์อะค่ะบรรยากาศของอัลฟาเนี่ยจะเรียบง่ายแล้วก็อบอุ่น
โดยเฉพาะอัลฟานี้ก็เป็น สิ่งใหม่ที่ มีความคิดที่มันจุดประกายแล้วก็มีแนวทางที่เราจะสามารถถวายเกียรติแด่องค์พระเยซูคริสต์ได้ครับ
งานอัลฟาเนี่ยเป็นสิ่งใหม่นะครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่คุณจะรับพระพรแน่นอนนะครับแล้วสิ่งที่คุณมีอย่าคิดว่าเป็นสิ่งเล็กน้อยนะครับคุณอาจจะเป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดีทำอาหารได้สิ่งที่คุณมีต่างๆเหล่านี้คุณสามารถเอามาร่วมรับใช้ในอัลฟาได้แล้วสิ่งนั้นจะเป็นพระพรกับคนอย่างที่มากมายเกินกว่าที่คุณจะคาดถึง